อัปเดตต่างแดนกับเศรษฐกิจที่ต้องเผชิญ Market Update สัปดาห์ที่ หนึ่ง ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สภาทองคำโลกเผยรายงานล่าสุด demand ทองคำทั่วโลกเพิ่มขึ้น สามเปอร์เซ็นต์สู่ระดับ สี่พันแปดร้อยเก้าสิบแปดจุดแปด ตัน ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งราคาทองคำพุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก และเคลื่อนไหวในระดับทางจิตวิทยาที่ สองพัน ดอลลาร์ นับตั้งแต่ต้นปีนี้ หลังเสร็จสิ้นการประชุมนโยบายการเงินเมื่อ สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา เฟดไม่มั่นใจว่าเงินเฟ้อของสหรัฐนั้นจะอยู่ในทิศทางที่จะทำให้เฟดตัดสินใจปรับลดอัตราดอกเบี้ยครั้งต่อไปในเดือนมีนาคมนี้ เนื่องจากเงินเฟ้อยังคงอยู่สูงกว่าเป้าหมาย ไอ เอ็ม เอฟ ปรับเพิ่มคาดการณ์การเติบโตของ จี ดี พี โลกในปี สองพันยี่สิบสี่ เป็น สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากคาดการณ์ครั้งก่อนหน้านี้ คาดว่าจะโต สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ โดยระบุว่ามีแรงหนุนจากเศรษฐกิจสหรัฐที่จะโตมากกว่าที่คาด บวกกับการสนับสนุนเศรษฐกิจด้วยนโยบายการคลังของจีน และนี่คือ Market Update จาก Forex Bangkok